ลักษณะอาการแบบนี้ที่บ่งบอกว่าทารกในครรภ์มีการกลับหัวแล้ว ส่วนใหญ่นะคะทารกในครรภ์เนี่ยจะเริ่มกลับหัวหรือว่าส่วนนำเข้าสู่ช่องเชิงกรานก็คือเดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์ยกเว้นว่าคุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนด อาจจะกลับหัวเร็ว อาจจะเข้าสู่เชิงกรานได้เร็ว แล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดได้เร็วขึ้น คราวนี้เรามาดูลักษณะสัญญาณนะคะว่าสัญญาณแบบไหนบ้างที่บ่งบอกว่าทารกในครรภ์มีการกลับหัวแล้ว ซึ่งสัญญาณเหล่านี้อาจจะไม่ต้องมีทุกข้อ หรืออาจจะมีแค่ข้อใดข้อหนึ่งนะคะก็เป็นสัญญาณที่ทารกกลับหัวแล้วก็ได้ ข้อแรกเลยนะคะก็คือลักษณะท้องของคุณแม่ลดต่ำลง จากที่คุณแม่รู้สึกว่าแน่นอึดอัดท้อง แล้วรู้สึกว่า หายใจสะดวกขึ้นนะคะท้องลดต่ำลง อันนี้อาจจะเป็นลักษณะอาการหนึ่งจากหัวลอยอยู่ก็เคลื่อนนำเข้าสู่ช่องเชิงกรานทำให้คุณแม่เนี่ยมีลักษณะท้องที่ลดต่ำลง อาจจะจาก 10 เดือนแล้วกลับไปเป็น 8 เดือน 9 เดือนนะคะ ลักษณะที่2นะคะก็คือคุณแม่จะหายใจสะดวกขึ้น หายใจโล่งขึ้น ซึ่งเมื่อท้องแก่ขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะช่วงอายุครรภ์ประมาณสัก 35-36 สัปดาห์แม่จะรู้สึกว่าแน่นอึดอัดท้องหายใจไม่ค่อยสะดวกเมื่อเข้าสู่ 38-39 สัปดาห์ส่วนนำเข้าสู่ช่องเชิงกรานละ จะรู้สึกว่าหายใจสะดวกขึ้น อาการแน่นอึดอัดท้องลดลงนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือคุณแม่จะปัสสาวะบ่อยขึ้น ซึ่งถ้าส่วนนำนะคะหรือว่าศีรษะทารกเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานเนี่ยก็จะไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะทำให้กระเพาะปัสสาวะนะคะที่เคยขยายใหญ่ขยายได้ลดน้อยลงนะคะทำให้มีอาการปัสสาวะบ่อยขึ้นนั่นเองค่ะ อาการที่4นะคะก็คือคุณแม่รับประทานอาหารได้มากขึ้น แต่ก่อนนี่โอ้โหรับประทานอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกแน่นอึดอัดท้องแล้วเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ากินได้เยอะขึ้นไม่รู้สึกแน่นอึดอัดท้องเหมือนเมื่อก่อน อาการที่5นะคะก็คือคุณแม่รู้สึกว่าเดินลำบากขึ้นนะคะปวดหน่วงหัวหนาวมากขึ้น หรือเวลาเดินก็จะเดินกลางๆขาหรือว่าขาถ่างๆนั่นเองค่ะ อาการที่6นะคะก็คือคุณแม่อาจจะมีบวมมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณปลายเท้านะคะเพราะว่าเส้นเลือดระบบไหลเวียนในเลือดในร่างกายของเรานะคะอาจจะไม่ดีเท่าก่อน แล้วก็ส่วนนำที่เคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานหรือว่าลูกกลับหัวเนี่ยไปกดเบียด บริเวณที่เส้นเลือดนะคะไหลย้อนคืนเข้าสู่หัวใจทำให้คุณแม่มีลักษณะบวมมากขึ้น โดยเฉพาะคุณแม่ที่นั่งนานๆยืนนานๆหรือว่าเดินนานๆเนี่ยทำให้บวมได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่7นะคะก็คือ มีอาการปวดหลังปวดเอวมากขึ้นแอนตัวได้มากขึ้นนะคะอันนี้อาจจะมีเริ่มตั้งแต่ช่วงเข้าสู่ไตรมาสที่3ก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้แล้ว แต่ถ้าแอนหลังมากปวดเอวมากขึ้น ปวดหลังมากขึ้น อันนี้ก็อาจจะเป็นอาการหนึ่งที่ บ่งบอกว่าทารกเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่8นะคะก็คือมีอาการเจ็บเตือนที่บ่อยขึ้นนะคะคำว่าเจ็บเตือนก็คือนานๆท้องปั้นท้องแข็งมาทีนึง ซึ่งการปั้นการแข็งเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอ แต่รู้สึกว่าจะเริ่มมีบ่อยขึ้นแล้ว จากวันหนึ่งแค่ 1-2 ครั้ง อันนี้อาจจะวันละ 3-4 ครั้งนะนี่อาจจะเป็นส่วนนำเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานหรือว่าทารกกลับหัวแล้วนั่นเองค่ะ ข้อที่9นะคะก็คือมีมูกออกทางช่องคลอดนะคะ เมื่อท้องแก่ใกล้คลอดเนี่ยโดยธรรมชาตินะคะมูกเขาก็จะผลิตขออภัยช่องคลอดนะคะก็จะผลิตมูกออกมาทำให้ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นเมื่อช่องคลอดผลิตมูกออกมานะก็เป็นสัญญาณหนึ่งก็ได้นะคะในการเจ็บเตือน ที่บ่งบอกว่าคุณแม่เตรียมเข้าสู่ภาวะของการคลอดนะคะทารกส่วนนำเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานแล้ว ซึ่งคุณแม่บางคนนะคะอาจจะมีมูกปนเลือดออกมาเล็กน้อยได้เลย เพราะว่าเป็นไงคะปากมดลูกเริ่มถ่างขยายนะเส้นเลือดฝอยบริเวณรอบๆปากมดลูกเนี่ยค่ะมีการฉีกขาดบ้างเล็กน้อย และข้อที่10นะคะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะยืนยันได้มากเลยว่าทารกในครรภ์กลับหัวแล้ว ก็คือคุณหมอคุณพยาบาลตรวจครรภ์ซึ่งการตรวจครรภ์ก็มี4ท่านะคะที่คุณหมอพยาบาลเรียนมา ซึ่งถ้าอยู่ในท่าที่4เนี่ยก็จะคลำดูนะคะว่าเอ๊ะทารกมี ballottement ไหมคำว่า ballottement ก็คือทารกจับศีรษะทารกแล้วโยกได้ไหมถ้าโยกไม่ได้ก็แสดงว่าส่วนนำเริ่มเข้าสู่ช่องเชิงกรานแล้วนะคะนี่ก็เป็นลักษณะการตรวจครรภ์อีกอย่างหนึ่งของคุณหมอพยาบาลเพื่อดูว่าส่วนนำเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานหรือยัง ซึ่งลักษณะการที่พูดมานะคะทั้ง9อาการ10อาการเนี้ยอาจจะมีแค่อาการใดอาการหนึ่งนะคะไม่จำเป็นต้อง10อาการก็ได้นะที่บอกว่าทารกเนี่ยกลับหัวในครรภ์แล้วนะคะแต่บางคนนะทารกไม่กลับหัว ทารกยังลอยอยู่เมื่อครบกำหนดคลอดแล้วนะคะหรือว่าส่วนนำที่ไม่ใช่ศีรษะนะคะเขาก็ไม่กลับหัวส่วนนำนั้นก็ไม่เคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานถ้าครบกำหนดแล้วนะคะส่วนนำไม่ใช่ศีรษะเป็นท่าก้นท่าขวางนะคะก็อาจที่จะต้องได้รับผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง ซึ่งคุณแม่ก็ต้องเตรียมตัวและก็เตรียมใจด้วยถามว่ามีการกลับหัวได้ไหมนะคะบริเวณที่ขณะที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะจะมีแต่ต้องอยู่ใน โรงพยาบาลหรืออยู่ในกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญหรืออยู่ในต่างประเทศนะคะแต่ถ้าคนไทยเราประเทศไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่นะคะถ้าส่วนนำไม่ใช่ศีรษะคุณหมอก็จะให้คลอดโดยการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องจะปลอดภัยกว่านั่นเองค่ะ